Okay, let's go.
ไหนว่ายังไม่ได้ดูเลย
ดูเนี่ย เว้ยลูกพี่กูโทรมาอีกแล้วยูเฮีย
เอาอีกแล้ว
แต่กูไม่รับ <laughs> เฮียไปส่งของนี่ชั่วโมงกว่า
เออ
สองเพชรดูกลางให้ได้ปะ
กลางกลางกลาง
เอ้ยยาว
โอ้ยกลางเจ็บหนัก
ยาวยาวตัวนึงนะ
อ๋อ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 
ไดหน้าไดหน้าลงรถถังอ่ะ
เอากล้องยืนเฉย
ไอ้กล้องไม่หลบอ่ะ
กดตัวทีไปโดนกดตัวที
Bomb has been planted.
เดี๋ยวรอบหน้าใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวดูกลางให้ กล้องกับยูดูบีไว้แล้วให้ ให้ให้โอ๊ตกับชื่ออะไรนะกาย ดูเอเดี๋ยวใหม่ อืม
เอาไปละ
ที่ว่ากล่องกล่องสามอ่ะ
เจ็บเจ็บโดนไปเยอะอยู่
เฮ้ยกล่องสามกล่องสี่ปะ
สองท้าย สามสาม ดูกลางคนหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวดูให้
เอเข้าเอเข้า
เอเข้าเอเข้า
เฮ้ย
ยาวยาวยาว
Bomb has been planted.
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
หลังเอมีตัว
โอ้ลึก
เฮ้ย วางอ่ะเออเหี้ยเอ้ยตายแล้วกู
ยาวยาวบีบีบี
กู้อะไรกู้อะไร
หลังเอหลังเอหลังเอ
โอ
โอ
หลังเอเจ็
้
้ยอะไรเนี่ย
บเจ็บเจ็บ ซากเลย
เจ็บหนักเจ็บหนัก
โหสิบเอ็ด
โอ้โห ไม่ตาย โทษโทษครับ
อะไรยิงเขาตั้งนาน
เอาใหม่เอาใหม่ เออคุณพลาดกันได้ดีว่า
Okay, let's go.
ที่เราพลาดอะที่อยู่เนาะ
เออซ้ำกูจังเลยไอ้เหี้ย
กูเคยด้วยเหรอวะ
L
ห้อง L ขึ้นนะห้อง L ขึ้น โอ้ยกลางสองโอ้โหกลางสองตายยังอีกตัวหนึ่งอ่ะมีอีกตัวนึงต้องซ้ายมือออกไปซ้ายมือซ้ายมือปืนสีแดงอ่ะซ้ายมือ
ยาวตัวยาวตัว
ยาวอยู่หลังรถบรรทุกอ่ะต้องต้องแหลกนี่หว่า ต้องว่าพี่ไปกันดีกว่าไม่ต้องล่ามันก็ได้เดี๋ยวมันก็มา อยู่ในห้องข้างหน้า
เจ็บเจ็บ
ห้อง L L หนึ่งตัว
L
ห้องไม้แล้วห้องไม้แล้ว
เข้าห้องไม้
ยาวตัวยาวตัว
ยาวกับห้องไม้ โอ้โหเกิดเรา กล้องเกิดเราตัวหนึ่งห้อง L
โอ้กูยิงไม่โดนเฮียอะไรเนี่ย
เขาเอแล้ว
วาง A
Bomb has been planted.
กล่องเขียวอยู่
โอ้ยิงไม่โดนยิงไปสองแม็กไอ้เฮียเมื่อกี้อะท้ายกล้องไม่ยิงกูตาย
Bomb defused.
ช่วยพี่นะเนี่ย
Mission success. Okay, let's go.
ตรงกลางก็เอ้ยยิงแต่กูเนี่ยไอ้เหี้ยคนเดียวเลย
L หมด L หมด L เยอะ
เฮ้ย L ลงมาแล้ว โอ้โหห้องไม้ลงมาโคตรไวเลย
มันมาเยอะมันมาเยอะ
ไดหน้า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 ตัวหนึ่ง
ไปหน้ากล้อง ไปหน้า ไปหน้า
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ไปยาวแล้วปะ
ไปไปเอแล้วมั้ง
หลุม
ไอ้ยาวตัว
ตรงไหน
น่ะน่ะน่ะเห็นปะ
โอ้เจ็บ
Double kill.
เออ
ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยพี่โหลดได้ไงวะ กำลังขึ้น ห้องไม้ไม่กระโดดกระโดดใส่เลยไปกลางแม่งแล้วให้มันยิงกล้องไป
All right, let's move out.
เฮ้ยเข้ากลางได้อยู่
เฮ้ยกลางมาหนึ่งตัวกลางหนึ่งกล้องกลางอย่าไปออกมาสวยตายกลางตัวหนึ่ง
โอ้พี่พี่แม่งโอ้ลาช็อต
ลาจอดมาเลยนี่กลางตัวหนึ่งเอาอีช่วยดิโอ้โหไม่ช่วยกันวะกลางตัวหนึ่งไปเชื่อมแล้วมั้งสวยนี่เขาเรียก support อย่าเรียกว่าลาดนี่มันดูไม่ดี
โอ้ยยิงทะลุม่านออกมาโดนเหลือเม็ดเดียวอ่ะวิ่งเกือบตาย
All right, let's move out.
ชอบเข้ากลางออกกลางเห็นกูไม่มีหน้ากากหน่อยบวกกันเลย
ยาวมีเอ้ยยาวขึ้นยาวขึ้น
Headshot.
เฮ้ยกลางโอ้โหไม่ดูกลางเกิดเราอะเกิดเราเกิดเรา
L มี L มี L ตัวนึงตายแล้ว
หันปืนไปทางไดหน้าเอ้ยกูได้หันปืนไปกลางไดหน้าไง
ทางหลุดบ่อยจังวะ
กลางหลุดโคตร
ก็อยู่บอกยาวยาวมานุ้ยมาเยอะ
จะเอามาสองตัวเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมมึงดูศพดิ
กูรู้ว่ามันเข้ามาหมดไงกูปาระเบิดไปลูกแล้วกูก็ถือมีดตายเลย
Helmet protection.
L L L
L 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 หน้าห้องไม้หน้าห้องไม้เจ็บเจ็บหนักมาก
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ข้างหน้ากล้อง
เอ้า
เอา
นี่ไง
โอ้ยนึกว่าไม่รอดซะแล้ว
All right, let's move out.
อยู่กลางโดนตายคนเดียวตลอดเลยวะ
มึงก็เปลี่ยนดิมากูอยู่
เนี่ยกลางมาอีกแล้วเนี่ย
L เยอะ
เองมากูอยู่
L L
L เยอะ
เองมา
L เยอะ
เออเอสไปช่วย L ไปเอสไป
เออโอ้โหเฮ้ยขึ้นตอนนี้นะตายหาพอดีดิ
เออขึ้นไปดิ
โอ้ยเฮ้ยยิงประสาท
โดนไหนหน้า
เออ
อยู่ห้อง L เจ็บหนักตัวหนึ่งอะ
แล้วทีนี้เฮ้ยห้อง L ห้องไม้เอาเพื่อนดีกว่า ไปอยู่ไปอยู่ไปห้อง A
อยู่หน้า A ตัวหนึ่ง
เอ้ยเฮียถังโห
โอ้โห
ไม่บอกพรุ่งนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กล้องบอกช้า
เออโห
Bomb has been planted.
ได้เลยขายพลาดตอนนี้ละมึง
อืม
เอ้ยห้อง L ใครพลาดตอนนี้โดนหมดอ่ะ
บอกปุ๊บโดนเลยอ่ะโหอะไรวะ
มึงก็บอกกูปุ๊บกูก็โดนเลยอ่ะ มีสองตัวเออะเมื่อกี้
หน้าเอตัวหนึ่งทางถังขยะ เคาน์เตอร์
เอาใหม่เอาใหม่ เล่นบุกไว
มันเล่นเกมช้าตามเรา ไม่ทัน
All right, let's move out.
ให้คิดดูหน้า L ไว้หน่อย เอเข้า
เอเข้าเต็มเลยเอเข้า
เอปล่อย
L L เจ็บ
เพื่อนเร็ว
L เจ็บ
เอปล่อย
L ซ่า
เอ้ยระวังหลังด้วยนะ บีอยู่บีอ่ะน่าจะมีเอาด้วย
เอเอ
โอ้ยในเอ เอสแม่งหนีไปไหนแล้ว
บ้าเลย
Headshot.
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นเพื่อนรอก่อน
เอพี่วิ่งดิวิ่ง
โอ้ยเหี้ยช้าจังวะมึงมองอะไรของมึงเนี่ยโอ้ยควายเอ้ย เหี้ยโอ้ยจบแล้ว หน้าแคน จบแล้วหัวหน้าแคนไปแจกของขวัญไป
Bomb has been planted.
ไปแจกของขวัญเด็กๆไป
เฮ้ยได้
อะไร
ไปไปแจกของขวัญเด็กๆไป ซันตาคลอสอีเหี้ย ได้เวลาแล้ว
โอ้ยกูรู้ว่ามันอยู่ในเอเยอะ ใจเย็นดิ
บอกแล้วมันมีหลังมาด้วย
เรียบร้อยมันเห็นแล้ว
โอ้โห มันได้อย่างงี้สิ
Okay, let's go.
เนี่ยแต่มันต้องแห่บีตอนเนี้ยเชื่อปะ
ย่องตั้งแต่แคบ
ก็นึกว่ามันกลับมาดักไง
ไอ้ตอนเนี้ยมันแห่บีเชื่อกูดิ
ดูยาวเลยดูยาวเลยแต่เดินนะ
ไปบีแล้ว
ไอ้
เฮ้ยเอเข้าตัวนึง
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยเลย
โอ้
เคาน์เตอร์เอตัวอ่ะ
Bomb has been planted.
ไอ้ห้อง L มีอ่ะ ข้างบนข้างบนอ่ะข้างบนมีตัวนึง
Headshot.
ห้องไม้ป่ะ
โอ้ยเหี้ย โหเกือบชนะแล้ว ขวา ห้องไม้อ้าวไอ้เหี้ยนี่มันตายแล้วดีกว่า
ตายแล้วตายแล้ว โอ้โหดูดูการหลบมันดิ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยมันเอา คืนมันอะ
Red team win.
อืม
แต่ให้วินเดียว
แต่ด่านนี้มันด่านบุก
มันบุกไวไง
เอากดกด
แป๊บนึง ไม่เล่นแล้วสัญญาระเบิดพอเลย
เดี๋ยวผมมา
ไปไหนวะ
เอาข้าวมากิน
โอ้ ได้น้ำกินเนี่ยทุกทีเลยเมื่อวานก็เป็นแบบเนี้ย
โอ้ย
ตอนไม่วอไม่กินนะเว้ย พอปุ๊บปั๊บ
เดี๋ยวมา เอาไม่ถามเลยอ่ะ
อืมไม่อะ มันรูปใครมาใส่ไว้ในพวกนี้ไอ้เนี่ย ทายหน่อย ดีครับ เข้าไหนดีอ่ะ
All right, let's move out.
เชื่อมตัวหนึ่งเชื่อมนะเชื่อมเชื่อมตัวหนึ่ง
โอ้โหเจ็บหนัก อัดเต็มตัวเลยหน้ากากแดงเจ็บหนักแล้วเชื่อมอ่ะ สวย หลังก็มา ตาย
โอ้น้องกล้องไปเอาข้าวอีก ฟรีไปเลยตอนนี้
คุ้มกันมันหน่อยดิเดี๋ยวมันก็มาแป๊บเดียว
ได้ก็โหดแล้ว เจอกันก็ได้ ค่อยบุกเลย
เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะสองนาที
อ่าไปแล้วไอ้สัส
โอ้ยกล้องเอ้ย ยื้อเวลาก่อนเดี๋ยวมันก็มาให้มันมาก่อน
<laughs>
เอ้ย
เขาขึ้นยังไงวะตรงเนี้ย
เฮ้ยบุก L เลย เดี๋ยวเวลาหนึ่งนาที โอ้โหเออจับ
เอ้ย เหี้ย
ฮัลโหล
ล่วง
ว่า ไปทำไมอ่ะ ให้กูไปตอนเนี้ยนะ
Headshot.
บ้านมึงเจ้าบ้านมึงเจ้าบ้านมึงจะคุยดิ
Double kill.
เว้ยเอ้ยลามหมด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยเออเออเดี๋ยวไปก็
ตัดพ้อ
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่เจ้าบ้านนะเว้ยเสือกให้กูไปคุยกับเขาไอ้เหี้ยอะไรวะ
คืออะไรวะ
ขยายสายเหี้ยอะไรไม่รู้
ทำไมไอไม่คุยอ่ะ
ไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยพอคุยธุระอย่างกูก็แน่
อะไรวะ
เว้ย ขยายสายเน็ตอะไรไม่รู้
เอ้าไอ้มันก็ทำเป็นนี่หว่า
มัน มันเป็นเจ้าบ้านไอ้เหี้ยเวลาเขาเซ็นนะเขาเอาเจ้าบ้านเซ็นใช่ป่าวะ
เออ โอ้ยเหี้ย
ค่อยไปแป๊บนึง
ไม่แม่มาคุยกับมึงที่บ้านมึงอะไกลๆ เหี้ยไปไกลทำไมวะ
Okay, let's go.
เหมือนเหี้ยนิดเดียวเอง เชื่อมีบุกปะ เคาน์เตอร์มีกับกับตรงกลางอ่ะเขาเรียกอะไรวะ โอ้โห ดูเดี๋ยวว่าสี่คนก่อนแล้วค่อยเดี๋ยวมาแป๊บเดียว เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวปุ๊บกลับปะ
ตาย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  ตายแล้ว
ห้องไม้หนึ่งป่ะ
เอ้ยอยู่ลึกอะตัวหนึ่ง
อยู่ลึกก็ที่วางบีอ่ะที่วางบี โยกไปเอดีกว่า
เอโล่งแล้วเอเข้าได้
ห้องไม้ลงไป L มันลง มา L
Bomb has been planted.
ก้มก้มกล้องกล้องก้มไหมมันเปิดวิวไว้ให้เห็น ระวังมาหลังนะ โอ้ยกินข้าวคำเดียวยิงได้ขนาดนี้เลยวะ สองศูนย์อีกแล้ว
All right, let's move out.
มันดักห้อง L หนึ่งตัวหลังเคาน์เตอร์แล้วก็มาหลังกลาง ระวังมันยิงออกมา มันอยู่ตรงที่วางอ่ะเออะ เห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยมัน มันอยู่ตรงประตูประตูหลังเออะเคาน์เตอร์แหละ
เฮ้ย
อะไรอะไร
มันข้ามหัว
เฮ้ยห้องกล่องเขียว โอ้ยลูกหมดอีลูกหมด อยู่หน้าเอตัวหนึ่ง
โอ้ยเจ็บแล้วกล้องเจ็บแล้วเข้าดิเข้าดิเจ็บแล้ว ถอยไปแล้ว โอ้
โอ้โหมองไม่เห็นตัวดำ
ข้างหน้ามึงอ่ะ เออ
อยู่เอตัวท้าย
ในห้องเอตัวนึง
มาแล้วหนึ่งหนึ่งครับ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เอ็ดวินนะครับ
Bomb has been planted.
เฮ้ย มาแล้วขวา
เฮ้ยมันมาแล้ว เหี้ยเนี่ย
อะไรอะไร ดูถูกกูด้วยพวกมึงอะ
Okay, let's go.
ต้องแอลมันดันแน่เลย
เฮ้ยหลังเอเอตัวนึง ออกมาข้างนอกอ่ะ ไอตัวดำอยู่หลังเออะลูกกลับไปยัง
อุ้ยสไนเสร็จกูโดนแน่
ซ้ายมือออก
เอ้า
ออกไปซ้ายมือมีมีแวดดูด้วยนะ
ห้องไม้ห้องไม้สองนะห้องไม้กับแอลข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าโอ๊ตอ่ะ สไนอีกตัวหนึ่งแล้วก็
มาเลย
เฮ้ยโทษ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 
ไปละ สไนอยู่ห้อง
บังใครวะ
ที่วางบีตัวหนึ่ง
วางเอวางเอ
Helmet protection has been planted.
เชื่อมเชื่อมเชื่อมหนึ่ง อะไรแพ้พีอะไรมึงเนี่ย
Headshot.
อะไรวะ
หลบแบบหลบแบบดิจิตอลอ่ะ
คุมลึกคุมลึกข้างในคุมลึกคุมลึกโดนสอยขาขาหักนะ
กองก้มไว้
โอ้ยเจียวหลังเอ
ไอคิวไปดูหลังให้น้องดิ
อะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมดูเอง
เออไงล่ะดูถูกกูทำไม
ดูคนละมุมคนละมุมเลย
มาแล้วนะ
หน้าหน้ามาแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูทำอะไรวะ กู กูยืนมองหน้ามันอยู่ไอ้
ไม่ยิงมันนะ
All right, let's move out.
หน้ากลาง
เฮ้ยโอ้โห เกือบ ย่องทำพี่เกือบตายอ่ะ
อ้าว ผมช่วยแล้วเนี่ย
ปล่อยมาได้
ผมช่วยปาระเบิดด้วย
โอ้โหโดน
นี่ไงตาย
นี่
เลย
เองเลย
ไงตายเลย
กลาง กลางกลางถือขี้จู้เดินย่องมาเลยอ่ะ นี่เวรกรรมของมันแค่คุยเรื่องนี้นะ
เฮ้ยก็ไม่ค่อยไป ยังต้องไป
เดี๋ยวต้องไปแป๊บนึง เดี๋ยวไปเพิ่มเน็ตให้มันแรงหน่อย
ผมเห็นที่ร้านอยู่เล่นอยู่ที่บ้าน
เอ้ยเหี้ยกูตกได้ไงวะ โอ้โดนสไน
ผมขึ้นห้องไม้อยู่
โอ้เจ็บอ่ะเหลือยี่สิบสไนอ่ะเจ็บแล้วโดนยิงอยู่ ตาย
โอ้ยยิงไม่โดน
ไปไม่น่านานไม่น่านานหรอก
ไอตัวดำเจ็บ บอกจุดด้วย อยู่ที่วางดี
เอ้ย
นี่
ไหนวะ
โดนหลัง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Bomb has been planted.
มาแล้วหนึ่ง
อีกตัวนึงเจ็บ
โอ้โห
ตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บ
นี่เจ็บนี่เจ็บ
ต้องไฮไลท์เนี่ย
โอ้โห ไม่โดนเลยอ่ะนั่นแม่ง
เสียไม่เสียเลือดด้วย
คิดคู่
สุดยอดอ่ะ
บอกคนนี้เขายิงหัวผมตั้ง ห้าหัว
Okay, let's go.
มันแน่นอนอยู่แล้ว
ดูหัวแคนเราดิ โดนแต่ลูกแคนบิน
เดี๋ยวไม่บุกแล้วอ่ะไม่เปิดละ เปิดแล้วไม่โดนตลอดเลย แล้วมันจะโดนหัวบ้าง แล้วมันจะรู้สึก
เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไง เป็นไงอ่ะ
เฮ้ยห้อง L ตัวหนึ่งหลังเคาน์เตอร์เอาดิเอาอีกแล้ว
ลึกลึกลึกเอลึกเอ
แล้วมึงจะเปิดทำไมอ่ะ
ซ้ายมือข้างหน้ามึงเลยภูข้างหน้ามึงเลย ตัวดำอ้าวไม่บวกอ่ะ
เจ็บปะ
ไปทำไมไม่เจ็บไม่โดนไม่โดนสักนัด
เคาน์เตอร์เอเคาน์เตอร์
อวยเหอะ
โอ้ยนี่ในเอเจ็บ ในเอไปเอดีกว่า
เอ้ยเหลือ
ทำไมตัวกูไม่ได้
โอ้โอ้เหี้ย
L สอง
อือหือ
เออตัวนี้โดนมาเยอะนะ
แม่งเอ้ยเจาะเหี้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
อ่ามันหลุดหมดแล้วเสร็จเรา
All right, let's move out.
ของเก็บหมดเลยสามตัว
โอ้ยเจาะจังเลยเหี้ยห้องเป็นรูหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยลึกลึกลึกขอ
อ้าว
โอ้ยโดนไฟ
อ้าว
Red team win.
โดนไฟ